สวัสดีค่ะ อาจารย์ลลินนะคะสำหรับสัปดาห์นี้อาจารย์ลลินก็มาทำนายดวงของผู้ที่เกิดในวันจันทร์ตั้งแต่วันที่ สี่ ถึงวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ มาในเรื่องแรกกันเลยเรื่องของการเงินนะคะ สัปดาห์นี้คุณจะโชคดีค่ะ ด้วยอิทธิพลดาวเจ้าเรือนการเงินโคจรมาอยู่ในเรือนลาภะและประกอบกับดาวเจ้าเรือนลาภะกลุ่มลัคนาได้ตำแหน่งราชาโชค ราชาโชคโฉลกเฉลาผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่า มีอำนาจราชศักดิ์ดุจราชาไม่ต้องซื้อต้องหาก็มาเอง นั่นแปลว่าคุณจะมีโอกาสในเรื่องของโชคของลาภในเรื่องการเงินนะคะ ประกอบกับดาวพระเกตุโคจรอยู่ในเรือนการเงินของคุณ คุณควรแบ่งเงินไปทำบุญ ส่งผลให้คุณจะมีโชคมีลาภทางด้านการเงินอย่างต่อเนื่องค่ะ สัปดาห์นี้ห้ามพลาดนะคะ คุณควรบูชาเหรียญเทวดาพระจันทร์นั่นเองค่ะ ก็จะส่งผลให้คุณนั้นมีเสน่ห์ มีโชค มีลาภช่วงสัปดาห์นี้ก็จะมีโอกาสได้โชคดีลาภปากถูกอกถูกใจ ต่อมาในเรื่องของการงานค่ะ ดาวเจ้าเรือนการงานโคจรกลุ่มลัคนาได้ตำแหน่งนิจนะคะ ประกอบกับดาวศุกร์โคจรจากเรือนพันธุลาภะกลุ่มลัคนาได้ตำแหน่งราชาโชค ศุกร์ปากหวานอังคารรับเอา เพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้แม้คุณจะมีความง่วงเหงาหาวนอน เอื่อยเฉื่อย นะคะ ไม่มี energy ในตัว เพราะฉะนั้นคุณควรจะปลุกไฟในตัวเองในเรื่องของการทำงาน อาจจะมีงานในลักษณะของการปรับแก้นะ คุณจะสามารถปรับแก้ได้ดี และมีผู้เกื้อกูลสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นทีมงานผู้ร่วมงานนะคะ คนรอบตัวเกื้อกูลคุณในเรื่องของการทำงานเป็นอย่างดีเชียวค่ะ ส่วนสัปดาห์นี้นะคะ งานที่เกี่ยวข้องกับสื่อโซเชียลออนไลน์นะคะ การค้าขายบนโลกออนไลน์มีโอกาสได้เงินเป็นกอบเป็นกำ รวมไปถึงงานต่างประเทศก็มีความโดดเด่นเป็นพิเศษค่ะ ต่อมาในเรื่องของความรักค่ะ คนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ช่วงนี้ขี้อกน้อยอกน้อยใจหรือไม่เข้าใจกันบ้าง แต่ก็สามารถปรับจูนกันได้ดีค่ะ ส่วนคนโสดนะคะ สัปดาห์นี้คุณจะมีเสน่ห์ มีคนเข้าหา มีคนเข้ามานะคะ ได้ของถูกปากถูกอกถูกใจได้ของฝากนั่นเองนะคะ แต่ก็ต้องเช็คให้ชัวร์ว่าคนที่เข้ามานั้นเขามีคู่อยู่แล้วหรือเปล่านะคะ ต่อมาในเรื่องของสุขภาพร่างกายนะคะ สัปดาห์นี้น้ำหนักขึ้นง่าย อาจจะมีโอกาสได้ของถูกปากได้ของฝากถูกใจ จนทำให้น้ำหนักขึ้นง่าย ระมัดระวังในเรื่องของน้ำตาลหรืออาหารที่มีไขมันสูง สำหรับคนที่มีโรคประจำตัวอยู่แล้ว ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของอาหารการกิน ควบคุมให้ดีรวมถึงการออกกำลังกายหรือ เอ็กซ์ไซส์ นะคะ เผาผลาญแคลอรี่สักนิดนึงค่ะค่ะ แล้วนี่ก็เป็นเรื่องราวของผู้ที่เกิดในวันจันทร์สัปดาห์นี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามกลุ่มของพวกเรา horasidfuntong นะคะสำหรับใครที่อยากจะตรวจดวงชะตาแบบเจาะลึก เพราะแต่ละท่านแต่ละคนเมื่อผูกดวงมาแล้วนะคะ พื้นดวงของแต่ละคนไม่เหมือนกัน การทำนาย ที่มีความเจาะลึกจะส่งผลให้คุณวางแผนชีวิตได้อย่างละเอียด สามารถติดต่อได้ค่ะ กับกลุ่มกลุ่มของพวกเราตามด้านล่างนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้อาจารย์ลลินก็ขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในสัปดาห์ต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ